สวัสดีครับ พี่น้องชาว โซเชียลแคม หรือว่าโซเชียลมีเดียทุกท่านเลยนะครับ อ๋อทำไมผมจะอัดคลิปเนี่ยทำไมมีจรวดมาเนี่ย อ๋อ จรวดหรือเครื่องบินก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้หลายคนคงจะไม่เห็นภาพผมหรอก เพราะถ้าเราถ่ายภาพกลัวว่าจะถ่ายไม่ตรงนะครับ ปกติแล้วหลายคนที่เขาฟังผมก็คือเขาจะฟังเพลงใช่ป่ะ เขาไม่ได้ดูหน้าผมนะครับ คนที่มองไม่เห็นถ่ายเองมันก็อย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นก็ คุณขอมาเราจัดไปนะครับ อืม จูนกันสดๆร้อนๆครับ นี่คือบรรยากาศ feel สดจริงๆ ณ บ้านไผ่ชนะภักดีครับ เพลงนี้ขอมาจาก Facebook นะครับ ผมเลยเอามา อัปโหลดขึ้นให้ เดี๋ยวจะไปขึ้นในเฟซเหมือนกันนะครับ กรรณิกางานของ จอห์นรักสลักใจนะครับ <laughs> โอ้ประสงค์ งานของด้ามขวานนะครับ ด้ามขวาน เธอคือความหวัง ของพ่อแม่ กรรณิกานี้แปล ดอกไม้ขาวสาวบริสุทธิ์ ยังผุดพอง สี่คนพี่น้องสนกว่าใครใคร เธอคือความหมายของชายในฝัน เธอคือน้องฉัน ที่ห่วงหนักหนา ใช้ภาพมายาที่บังหน้าโลนลอ ไปเรียนบางกอก แล้วต้องกลับมา กรรณิกา โอ้กรรณิกา กรรณิกา โอ้กรรณิกา ลาทุกทุกคน ไปเรียนต่อ บอกคุณแม่พ่อ ว่าจะกลับมา ใช้ทุนรัฐบาลไปศึกษา สองปีกลับมา รับหน้าที่ครู เด็กน้อยคอยครูกรรณิกากลับ ปูชนีไปลับ ไม่กลับมา นี่คือผลพวงของการศึกษา ครูไม่กลับมา รับหน้าที่ครู กรรณิกา โอ้ครูกรรณิกา กรรณิกา โอ้ครูกรรณิกา เด็กน้อยถามครู หายไปไหน ครูใหญ่บอกโอนไป เป็นอาจารย์เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาการมัธยมประชาบาล ไม่มี ตำแหน่ง เด็กน้อยคอยครูกรรณิกากลับ ปูชนีไปลับ ไม่กลับมา นี่หรือผลพวงของการศึกษา ครูไม่กลับมา รับหน้าที่ครู กรรณิกา โอ้ครูกรรณิกา กรรณิกา โอ้ครูกรรณิกา ครับ กรรณิกาครับงานของ เอ่อ วงด้ามขวานนะครับงานของอาจารย์ยงยุทธนั่นแหละครับด้ามขวานผมจำนามสกุลของ แกไม่ได้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับอืม จำไม่ได้จริงๆมันไม่มีเหตุผลที่จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็จำได้เองนะครับตอนนี้ยังยังยังจำไม่ได้เลยบอกนามสกุลของอาจารย์ยงยุทธไม่ถูกนะครับหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นของวงมาริโคน่านะครับสำหรับเพลงกรรณิกานี่นะนะครับ จากข้อมูลและจากปากของ หลายๆท่านก็บอกว่ายืนยันมาแล้วว่ากรรณิกานี่เป็นของ ด้ามขวานนะครับ อย่าเข้าใจผิด นะ โอเค คงจะ ประมาณว่าพอแค่นี้คลิปนี้ อืม ยาวแล้ว โอเค ไปแล้วครับ พระสงฆ์อุ้ย